อืมนางเอกผู้จองอะ
พอแล้วครับผม
เอกผู้จอง
นางเอกครับนางเอก
อ่าโอ้ยคือเก่า
เอาแล้วว่ามันจะบ่เกิดเกิดขึ้นเขาครับผม
พอได้ยัง มีคือเก่าจ้ะ
งามเลยครับ เนาะ ปลอดภัยจาก
อ้าวน้องดำดอกนี่คือสีสวย ปาด
ดอกงามเนาะ
แกง งามจ้ะแกงเสบด้วยจ้ะดอก
คุณครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม
จ้าทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศนำเนาะจ้า
ครับผม
วันนี้พอกันวันที่สองแล้วเนาะจ้าสองพยสองห้าหกแปดจ้า วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กพาหาเก็บเห็ดคือเก่าเนาะ
แมนครับผม
วันนี้พามาปีนภูปีนเขาเด้อจ้า พิกัดภูหนองเม็กจ้าตำบลนะคะอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้าไปลุ้นไปชมกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กจ้าขึ้นภูขึ้นเขามานี่สิได้สิมานบ่เนาะจ้ามีเห็ดหยังให้เฮาเก็บแหน่ไปกันเลยจ้า
ไปครับผม ครับผมเริ่มต้นเข้ามาครับผม
ตัวแดงจ้ะ
เมื่อกี้กว่าเห็นเห็ดก่อดอกไงเลยครับผม โอ้ตาของข้อพระท่านเอาลงเลย <laughs> นะครับผม
โอ้ยดอกบานนะจ๊ะ แต่ว่าบานสวยเนาะ
แม่นครับ
ดอกนี้ก็งาม
เฮ้ยดอกนี้ก็งามนะครับนะ สวยสวย
ขาขาวบ่เอ้าบ่ต้องตัด
อืมขากรอบ
นางเอกผู้จองอะ
พอแล้วครับผม
เอกผู้จอง
นางเอกครับนางเอก
อ่าโอ้ยคือเก่า
เอาแล้วว่ามันจะบ่เกิดเกิดขึ้นเขาครับผม
พอได้ยัง
ครับ
มีคือเก่าจ้ะ อีกดอกนึง
ได้ละ โอ้โห คนนี้ครับผมดอกนึง ถือว่าไข่อยู่ด้วยครับ
เจออยู่เจออยู่ ก็ดีใจละจ้าว่าแต่พ่อเพิ่น น้อยลายกัดลุ่นน้ำกันเนาะ
แม่นครับผม ไม่ทับอัน
ดอกนี่เป็นจังได
ไม่ทับเกิดไตไม่
ไม่ อุ้ย
<laughs> อะไรบ่เอางามอยู่เด้
ได้อยู่เนาะแกงได้อยู่จ้ะพี่น้อง
แกงได้อยู่ครับผม
จ้ะ
โอ้ย
ไม่ทับเพิ่นขึ้นบ่ได้
ก็แดงเมื่อกี้ข้างหน้า
บ่ค่อยมีคือกันเนาะกอแดงเนาะ
ก็แดงจะหายากครับผม
ตามมาสองมื้อนี้สิมีเห็ดใส่บ่เนาะ
เนาะเมื่อวานนี้หาอยู่ป่าล่างกระตาเป็นหน่วยเดียว
ได้ใส่ถุงบ่
แดงที่ครึ่งด้วยครับผม
งามอยู่ดอก
เนี่ยมาแต่ไกล
เด่นขนาดเลย
เด่นมาก สีแดง
หืมปวกกิน
โอเลนขาบ่
จ้ะ โอ้ยดอกเห็ดก่อ
มาดอกนี้
ปานดอกเห็ดแดงหน้าโดดอ่ะเอ้ย
เนาะ
จ้ะ
นี่พี่น้อง
ไปกะหรี่เด้อ
ก็คงอยู่หลอดป่ะ
หลีลิงแน่หลีคนแน่
ลิงก็มาเก็บเหรียญ
จ้ะ ขาใหญ่ดีขนาด
เขาข้อเสือตัดขาส่ง
หมอ
โอ้ตัดขาเห็ด
ดอกนี่
คือขาดเนาะ
เนาะ
งามเห็นครับ
กลมดีแฮะ มาหันพวกกิ๊กไว้ก็
ตัด
ตัดขาเห็ดตัดขาส่งฟงหอดข้อเสือ
ตัดขาเห็ดด้วยครับว่างั้น
จ้ะ
งาม
กำลังตัวกลนตาจ้ะพี่น้อง ผู้สาวอายเก็บไว้ให้อีกแล้ว
เนาะ
จ้ะเก็บ ใหม่ๆจ้ะ
บานเทอเลอร์ครับผมบาน
จุ่มตัวนี้อ่ะ
จุ่มมีป่ะ
มีจุ่มนึงอยู่จุ่มก่อนจะได้
ทำไมเจ้าสีจืดจัง นี่ครับผม
ใบตองเต็มโจ ใบตองหน่อย
โอ้ยบานใหญ่เห็นเลยครับ นะ บานงาม นั่น บานนี่เลย นี่กลมหมกก
อืม
นะ
พี่ก็ง่าย กลมคือกัน
กลมกัน
สิเปิดค้าข้าวให้พ่อกิกจะแม่นมาบัง
ดอกมันบานครับมัน เอาได้ไหม
ก็ว่าพิสูจน์ก่อน ได้อยู่อ่ะ
ได้เนาะ
จ้ะ
เติมกันไปครับผมผมละดอกสองดอกสามดอกผมลงน้องคงกับผมมีนะครับผม
มันมีสี่หาดอก อืม ดีดีค่ะ นี่ขาวขาวอยู่เลยอ่ะ
เอาอุ่นๆ
ขาวจูนพูน
เนี่ยอะไรบ้างคืออยู่เลิกเลย
นี่บ่
ห้องตะบูดินเนาะ
กำลังเกิด
โอ้
ตาดีเถอะน้อยๆยังเห็น
ตอนนี้คือเดี๋ยวอยู่กับหมูเด้ เนาะ
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ของมัน
สีแดง
แสดงว่า ดอกนี้ใส่เสือถึกสี ไม่ยังตัวนั้นกัน
เก็บจริงอ่ะ
โอ้คนเราคนดีป่ะครับเนาะ โอ้ คนอีกดอกนึงกี่คน
ดอกนี้ยังดีอยู่เลย
ดอกนั้นปลอดภัย
ยังไง
นี่ครับผม
ปลอดภัยนะดอกนี้เนาะ
ปลอดภัยจากมือลิง
จ้ะ
งามสำครับผม
สองดอกอ่ะ
เหี่ยงกันเลยเนาะ ผมนี่ ไม่ค่อยเห็นเลยครับมาหลายเที่ยวแต่เห็นนี่แหละครับผม อืม
กำลังมีสองเนาะ
นี่ ใส่ละ เล่นเก็บออกมาบ่ โอ้สีชมพูครับผม
ลูกสาวขี้ดื้อเจ้าหันละเก็บขึ้นว่ะ
นะครับผมโอ้เพิ่นเก็บออกมา
โอ้เก็บแต่หวานตินี่
จังไดดอก โอ้ขาแม่กัดเนาะ
แม่งกิน แม่งกินขาจ้ะ อีกดอกนึงจ้ะ แม่งกินขาอีกคือเก่าเลย
เนาะมันจะล้ม โอ้ยคือเก็บแนวนี้แสดงว่า
ดอกนี้ ลูกสาวเจ้าเก็บมาไม่คิดว่า
แม่นเลยคือ
ก็ยินเสียงเขาก็ว่าเป็น
เนาะ
ขายังก็ยังดีๆจ้ะ
เอา เก็บไม่ไหมครับผม
ดอกนึงไอ้ก็ได้
งามเลยเจ้าครับดอก
เกียงหวานเธอเลออยู่ดอก
ดอกนี้งามครับผมบานสวย ปุ่นเก็บนะไปตอกออกเลยให้เธอเลยพี่น้องผม
เอา อุ
จัดไป้
ย ทั้งดอกทั้งขางามเบิดจ้ะ สุดยอด
ครับผมโอ้ ไปหาหมูเพิ่นอีกครับผมบัด
จ้ะ
คือขาไปทางดอกไปทางเนาะ
โอ้ย เพิ่นบีเล่นผู้เพิ่นขี้ดื้อนะ
เนาะโอ้ยคุณแม่นบอกกิ๊ก
เก็บแล้วก็หาเล่นได้เลย ก็สิว่าหยังเนี่ยสีแดงๆเพิ่นก็มาค่ะอีกเออ อ้ายเอ้ยอ้ายเอ้ย โอ้
มึงเนี่ยครับดอกก็งามมันก็บ่บีเด่น
อืมไม่ไม่เนี่ยเก็บออกมาหันเลยอ่ะ
พี่แตกเบิดครับผมโอ้ อ่ะลุ้นน้ำกันไปอีกครับผม
ดื้อแห้งดื้อแห้ง เดี๋ยว น้องดำดอกนี่เอาได้ปะเนาะ อึ๊บ ได้ตัวละ
ไหนวะ งามอยู่เนาะ
จ้ะถุงยังขาวอยู่จ้ะ
ไหนดอกนี้คือบานใหญ่แท้
ดอกนี่ ดอก
เอาเอาได้อยู่ครับผม
แกงได้คือกันเนาะ อ้าวน้องดำดอกนี่คือสีสวยๆ
อืม ออกมาอีกเด้อครับนี่ครับเป็นแน่
อุ้ยอ้าย
พุ่นครับอีกปืด งามๆครับนะ
สวยๆแข็งๆเลย
นี่ครับผมอุ้ย
บาด แกง
ดอกงามเนาะ
งามจ้ะแกงเสบด้วยจ้ะหลุน
คนนะครับ ผมโอ้
แขนดีจ้ะพี่น้อง
นี่อีกครับ แสดงว่าเพิ่นสิเริ่มอยู่ได้ครับนี่
เนาะ
เริ่มใหม่ เอา นี่ครับดอกนี่
โอ้ยพี่ใหญ่แท้
ใหญ่ก็ง่ายงาม
ดอกเดียวก็ก่อยอิ่มอยู่เลยนี่
<laughs> แม่นเพิ่นเก็บเหรียญอีกแล้วบ่นี่
จังหวะนี่สังก็ใกล้เคลียร์ลง
เนาะห้อยไก่ปลากันหลายครับผมมาเคลียร์หากินครับ
จ้ะ เนี่ยอึ๊บ
อืมบานแกงเสียบๆเลยครับ
นี่ดิสองอันนี่เป็นอย่าง แบบเดียวกันบ่อาการเดียวกันวะ
การเดียวกันบ่
เพิ่นเก็บเหรียญที่นี่
โอ้ยลิงแล้วครับ
เนาะ
แมน
ยิ่งขี้ดื้อ
นี่ขี้ดื้อ เพิ่งดำใส่อีกตาหนึ่งเด้อครับผม
จ้ะ
นะครับผม หลุนน้ำกันอีกคือเก่าครับ ว่าจะมีเห็ดยังเกิดขึ้นมาเห็นอีกไหมครับมัน ขาดเด้อ
เออเห็ดเนี่ยคือเป็นหนังสือละพี่น้อง
ขาตัวดอกใหญ่อยู่หลุมตัวเทิงผดติดกันอีกเนาะนี่
<laughs> เครียดขี้กัน จ้ะ เรื่องนี้ปกติ
มาคูรอบมาคูรอบบ่ค่อยเห็นเนาะ
แม่นจ้ะ
มารอบนี้เห็นแน่อยู่ครับผม
ข้างหลังอ่านเอาอะไรวะเนี่ย
ใช่ละ
แม่นอยู่ล่ะ
แม่นบ่
แม่นอยู่ตัว
กำลังเนาะ
ดำลายจนเบิ่งบออก
กำลังออกมาอีกครับนี่ มาคูรอบบ่ค่อยเห็นเลยครับ แทบสิบ่มีเลยนะเนาะ
บ่เห็น บ่เห็นบ่เห็น
บ่เห็นเลยครับนี่นี่จริง นี่เด่น
สองด้วยไอ้
สองเนาะ
สองดอกแพ็คคู่
เห็ดคู่ดูดี เอ้ย มีตีถึงแมน คือเกิดอยู่กุกใหม่
อ้าว พิงกกใหม่อย่างนี้จ้ะ นี่จ้ะ อืม โอ้นี่ก็ใหญ่ได้ไอ้
งามด้วยครับ
จ้ะ
เห็ดแน่อยู่ครับเห็ดผึ่งดำครับ
รอบนี้เนาะ
รอบนี้
รอบนี้ได้เก็บของดำ
ดอกใหญ่ๆงามๆเลยครับ
บ่ได้กินดุนแล้วก้อยเห็ดผึ่งดำ
แซ่บเลยครับเพิ่นนี่
จ้ะ
ผลได้เติบอยู่ด้วยครับคุณ
นี่จ้ะ อึ๊บ
โอ้แกงใดครับผม
จ้ะ
เอาได้อยู่บ่
น่าจะได้อยู่นะ อู้แต่มันหมองหมูดูดเด้
เห็ดกอครับ
หมองหมูดูดนี่อันตรายเด้จ้ะพี่น้อง คุณนะคะเพิ่น
งามอยู่เนาะ
จ้ะ
ท้องขาวอยู่ครับ ขาลายเลย
ขาลายห้องแต่เห็นเนาะ
แม่นครับหายากคือกันครับ
จ้ะ ขาวดินจ้า ดอกงามอยู่หน่อยเนาะ ถ้าเก็บเห็ดขาวดินลงมือเด้อจ้ะบัดนี้
โอ้คนนี้ใหม่ทับเสยเลยตัวนี้
แข็งแกร่งอยู่ นี่จ้ะ จ้าขาวอีกแล้วจ้า จ้านี่อีกจ้า บ่เอาเนาะดอกไหนเนาะ
ผลคุกตะแบง
อู้ตัวดอก
เห็นปะ
นี่จ้า
ใต้ของตะแบงพุ่น
แดงไว้
ตะแบง ตะแบงนา แต่นี่เป็นตะแบงผู้พอเพิ่นอยู่ทุกผู้
โอ้ยบ่เอาดอกนี่
เอาไปอีกเนาะ
บ่สวย
นะครับผมที่พาหาทางอวยลบแล้วครับผม หาทางกลับบ้านนะครับผมหาทางเมื่อครับ
มีอะไรอยู่แข็งอยู่
อืม ข้างหน้าเลย
ไม่ได้อยู่จุ่มอยู่
เอาปะ
ได้จุ่ม
นั่นตัวขาว ดอกนั่นได้ปะ
ไม่ได้ มองดูก็ว่าไม่ได้ได้ไอ้
อืม
มันมีนอน
นี่ดอกนี้งาม
แม่นบ่
อืม ให้ดอกเลย
นี่เด้ โอ้ นี่งามของแท้
ดอกนี้งามเนาะ งามของแท้เลยครับ
จ้ะโอ้ย จ้ะ มีสองพันสี่ ว้าว
ได้ดอกเดียวนี่ละ
ได้บ่ มันก็ติดกันตอนนี้ นี่นี่มินี่ อีกจ้าขาวดินจ้า นี่จ้า นี่จ้า ก็มีแน่อยู่เนาะแต่ก็บ่หลายบ่หนาจ้ะ
<laughs> ก็ได้เล่มครับผม
อืม งามจ้ะนี่ อืมจังสิไคแน่จ้าสวยล้างง่ายเด้อจ้ะเพิ่นบ่ค่อยเปื้อนเนาะยามนี้เนาะ
แม่นครับ
อีกจ้า อีกดอกจ้าขาวจูนพูน หาอยากคือกันเนาะขาวดินก็ได้
<laughs>
อีกหนึ่งตูมจ้า อีกจ้า สองดอกเนาะมองนี้เนาะ
แม่นครับผม
เอ้ามีน้องหน่อยเพิ่นเนาะ
ขาวจั๊วะ
แกงเสบเนาะ
<laughs> เก็บตื่มกันไปครับผม
สะสม พ่อได้แกงจ้ะ
ไปครับผมมัน หอดทางลงแล้วครับ
เฮ็ดข้าวดินก็หายาก
เฮ็ดข้าวดินเกิดครับผม
พี่น้องพ่อก็ขึ้นมาหาหลายเนาะ
แม่
พุดที่รอนำแน่หาเห็ดนำแน่จ้ะ ตอนขึ้นไปของเขาเห็นลายดอกอยู่เลยอ่ะ
อยู่ใส่ทางทางขึ้นมาเนาะ
แม่
เห็นหลายดอกสีเหลือบ่ครับไปเบิ่งนำกันครับผม คันบ่เหลือก็แสดงว่าพี่น้องเพิ่นขึ้นมาที่หลังเพิ่นเก็บเอาคือกัน นี่ดอกนี่
เหลือก็เหลือหน่อยแล้วไอ้เห็นแตะห้อยคนเคลียร์เก็บไปไม่เป็น
บ่
พี่น้องคนขึ้นมาเก็บ เห็ดข้าวดินกับคุดจิโร่หน่อยเนาะ
แม่นครับ
ปูนาดีตัวละ
ผึ่ง
เห็ดเหลือง
มีเรื่องหน่อยแม่นบ่
จ้ะ เพียงได้จ้ะ เงาหนึ่งสามดอกเลยจ้ะพี่น้อง
นี่ก็แม่นนะครับ
นี่จ้ะ
เห็ดผึ้งเหลืองน้อย
นี่จ้ะ ขาวดินพี่ก็เนาะ
ขึ้นมาหอด ขึ้นหอดเขา
คิดหอดเขาว่ะ
แต่เขาบ่ตอบปานใดครับผม
เขาบ่คิดหอดบ่
เขาบ่คิดหอดบ่ตอบสนองปานใดครับผมเห็ด
ตอนนี้พี่น้องเพิ่นขึ้นมาหลายอ้าย เพิ่นขึ้นมาหลายเพิ่นผู้เพิ่นมาก่อนเพิ่นก็เอาแล้วเนาะเฮ็ดก่อเพิ่นเขาก่อนทำอะไรเพิ่นเขาก่อนก็บ่ยาก
อ๋อ แม่นครับผม
ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะเมื่อวานยังฝนตกอยู่จ้ะพี่น้อง
มื้อนี้ร้อนมีแดดครับผมมื้อนี้
จ้ะ
อากาศเอ้า
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
ไปครับที่นี่สิพาอวยกลับแล้วครับผม
เบิดแล้วเบิดแล้ว
โบเบ้เดินบ่
นี่จะหอยพี่น้องคุณครู ที่โป่ง
เป็นมาขุดที่โปมขุดที่รอแล้วครับผม ไปครับผมไปผลงานอยู่รถผมด้วยครับผมอยู่ข้างล่างครับผมสิพาลงจากหลังเขาแล้วครับผม บรรยากาศร้อนอบอ้าวแห้งครับผม พูนครับผมท้องฟ้ากะรู้สึกว่าสีครึมเขามาอีกแล้วครับ ถ้าลุ้นน้ำกัน มือใหม่คลิปใหม่ด้วยครับว่าสิมีเห็ดอิหยังเกิดขึ้นใหม่เนี่ยครับผมหรือว่าสิไปเห็ดหยังครับผม ไปครับผม
เอา เฮ็ดตะไคร้ไอ้ เฮ็ดตะไคร้เขาโครงการ
โอ้ยเหลือแม่งกินอยู่เครื่องหนึ่งครับผม
เข้าโครงการคนละครึ่ง
อุ้ยดอกนี่หน่อยเพิ่นเนี่ย
เอา อุ้ย
สาม
ว่า
ดอกเพิ่นเด้อครับ
แต่ว่าเอาบ่ได้เนาะปกไว้สักก่อนเนาะ
พกไว้ก่อนครับ
เหลือบ่เนาะหรือปกไว้ให้เพิ่นกินกับบ่จ๊ะ
โอ้โหเด้อครับปัด ไปครับผม
ปกไว้เพิ่นกินก็ได้เนาะ
<laughs>
โอ้เพิ่นเผาอยู่สองหน่วยพุ่นนะ ก็หลายหลาย
แม่งยัง มีขี้หนักนำมาอีกบ่
นั่นมั่ง
อ่ะครับผมโมงผลงานครับผม ลงมาหอดรถแล้วเด้อครับผม
ขึ้นหอดเขาขึ้นหอดผู้ขึ้นหอดเขาจ้ะพี่น้อง
เป็นจังไดคิดหอดเขาบาดนี้
พ่อได้แก่ <laughs> กระตามาสองตาบ่เต็มเด้อจ้ะพี่น้องมานี่
สมคิดหอดเขาอยู่ดอก
ได้อยู่เนาะ
แม่น
บ่ได้เตาปลาเนาะ
บ่ได้เต่าปลาเมื่อก็ดีแล้ว
แต่เฮ็ดใจตาอยู่จ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดกอแดงเนาะ กอแดงกับผึ้งหวานชมพูจ้ะแต่ว่ากับบ่หลายดอกเด้อจ้ะพี่น้อง
บ่เต็มตาพ่อตาหรอกครับผม
จ้ะเป็นเห็ดกอแดงกับเห็ดผึ่งสีชมพูเนาะ
แม่นครับผม
ลิงเก็บไว้ให้แน่จ้ะพี่น้อง บ่หลายปานใดจ้ะมื้อนี้บ่หลายเท่ามื้อนั้นเนาะ
นี่ครับผม
ชมพูเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เขาได้เห็ดผึ่งดำเลยจ้ะหลายเติบอยู่จ้ะเห็ดผึ่งดำมีแน่กว่ามื้อนั้นเนาะ
อยู่ข้างล่างครับผม
มีผึ้งดำกับขาวดินจ้ะเห็ดตะไคร้หนึ่งดอกจ้ะพี่น้อง
แยกกันออกไว้นะครับผม
ผึ่งขาลายกับดอกเดียวเนาะ
แม่นครับผม
จ้ะ ก็ถือว่าพ่อได้อยู่ได้กินเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ
พ่อได้อยู่ได้
ผมก็คิดฮอดเพิ่นอยู่หรอกครับผม
กิน พี่น้องเพิ่นก็ขึ้นมาหลายอยู่จ้ะเหมือนเพิ่นขึ้นมากุดจิโปมแน่เพิ่นก็เก็บเห็ดขาวดินแน่เนาะ
แม่นครับผม
เห็ดกอคือกันละจ้ะห่มได้เพิ่นเขาก่อนกะบ่มีจ้ะพี่น้อง ก็เลยหมานซ้ำนี่จ้ากะผลงานวันนี้เป็นคลิปของวันที่สองเนาะค่ะ เนาะสองสองพฤศจิกายนสองห้าหกแปดจ้ะ แม่กิ๊กก็พ่อกิ๊กก็ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึ่งด้วยจ้าชื่นชอบวิดีโอจังไหนก็อย่าลืมซอยกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งนำเด้อจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กก็พ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าละจ้า ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆค่ะมาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม
สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากผลงานไว้เพียงซ้ำนี้ละจ้าเอาไว้พอกันไม่เมื่อนาว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้า มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีผู้ใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจที่ส่งมาให้ครับผมบ่ว่าจะอยู่ต่างประเทศหรือในประเทศครับผมขอบคุณหลายๆครับผม กลับบ้านพอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
บ๊ายบายค่ะ